สวัสดีทุกคนวันนี้มาพบกับมาดามรัญจวนอีกแล้วนะคะ มากับหัวข้อที่อยากจะรู้ใจของคนคนนั้นที่เป็นเป้าหมายเราว่าเขารู้สึกยังไงหึงหวงเราบ้างไหมเออ มีความรู้สึกแบบว่าหมาหวงก้างบ้างหรือเปล่า อารมณ์ประมาณนี้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิงขำๆไม่ต้องไปซีเรียสนะ เพราะเป็นดวงโดยรวม อันนี้กองที่หนึ่งกองที่สองกองที่สามคุณรู้สึกว่ากองไหนดึงดูดคุณรู้สึกว่ากองไหนใช่ก็เลือกกองนั้นได้เลยนะคะหนึ่งสองสามแล้วก็ไปดูกองที่คุณเลือกกันได้เลยจ้า เอาละค่ะมาถึงกองแรกตั้งสมาธิไว้ได้เลยนะจ๊ะนึกถึงเป้าหมายของเราได้เลยนะคะ แหมดูเป็นคนคลั่งรักเหมือนกันนะคะคนกองนี้ขึ้น Lover หรือช่วงนี้อาจจะดูเงาเงาว้าเหว่หรือเปล่าเลยมาดูคลิปขำๆอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเราก็เหมือนจะรู้คำตอบอยู่แล้วว่าว่าเขาหึงเขาหวงไหมเอามาดูซิความรู้สึกของเธอเธอคิดว่าเขามีความหึงหวง เราบ้างไหมหรือออกแนวเป็นห่วงแทนนะมาดูความคิดของเธอก่อน สามใบ เอาห้าใบสิพูดผิด ทำไมคนกองนี้เป็นห้าเหรียญล่ะมีความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจโหยหาความรักความเมตตาหรือในอีกกรณีหนึ่งก็คืออยากให้คำทำนายออกมาดีในแบบที่เราอยากได้อยากจะฟังอะไรเงี้ยเพื่อมาเยียวยาจิตใจเราก็ได้เช่นกันนะจ๊ะ เอามาดูซิเธอรู้สึกว่าเขามีความหึงหวงเธอบ้างไหมเธอมองว่าตัวเองก็มีดีนะอ๋อฉันบอกเลยนะแม้ว่าจิตใต้สำนึกจะดูเหมือนแบบว่า ออกแนวน้อยเนื้อต่ำใจออกแนวโหยหาความรักความเมตตาแต่ว่าคำตอบของเธอเธอรู้สึกว่าเธอก็มีคุณค่าพอเธอก็มีความสวยพอมีความดีพอมีความน่ารักอะไรอย่างเงี้ยดูแบบว่าค่อนข้างที่จะ perfect เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีบ้างแหละที่เขาต้องหึงต้องห่วงเธอแต่ว่าเขาอาจจะแสดงออกไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ยเออด้วยหน้าที่หรือด้วยช่วงอายุหรือด้วยการแบบว่าวางมาดของเขาอะทั้งที่จริงเธอก็รู้สึกว่า อยากให้แสดงออกมากกว่านี้ถ้าถามว่ามีความมั่นใจไหมว่าเขาจะมีความหึงหวงเธอรู้สึกว่ามันมีเออมันต้องมีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาอาจจะไม่ได้แสดงออกเยอะแต่เธออยากให้เขาแสดงออกเยอะมากกว่านี้หรือบางคนอาจจะอยากให้เขา เอ่อสื่อสารมากกว่านี้เออแสดงความขี้องขี้อ้อนมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นกันนะคะเออแต่ก็มีความมั่นใจอยู่นะว่ามันก็ต้องมีบ้างไม่ใช่ว่าไม่มีเลยอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะว่าตัวฉันก็มีดีนะจ๊ะเอามาดูซิว่าเขาคนนั้นที่คนกองที่หนึ่งนึกถึงเนี่ยเขามีความรู้สึกหึงหวงคนกองนี้ไหม หรือออกแนวเป็นห่วงเป็นใยแทนนะคะขอห้าใบ <laughs> เราคำตอบเหรอคะฮะรีบอ่านเถอะมาดามอย่าพูดเยอะอย่าพูดมากแล้วก็คุณรู้สึกว่า อ่าสิ่งที่คุณหวังสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณอยากจะให้มันประสบความสำเร็จมันใกล้จะได้แล้วว่าเออโดยเฉพาะเรื่องของความรักนะคะเอามาดู justice ก็มีการชั่งใจอยู่นะคิงดาบ อีตาคนนี้ระวังความปากหมานะบางทีมีการหึงหวงแต่อาจจะพูดจาไม่ดีเกิดขึ้นได้นะคะเออ เนี่ย Temperance แล้วก็หกถ้วยถามว่ามีความมาครบนะคะมีความหึงหวงแล้วก็มีความเป็นห่วงเป็นใยคนกองนี้ด้วยแล้วก็พยายาม พยายามที่จะไม่ได้คิดเยอะพยายามที่จะไม่คิดมากพยายามที่จะปรับจูนกับเราด้วยนะเธอเอ้ยมันดูมันดูน่ารักอ่ะมันดูโรแมนติกนะดูเป็นห่วงเป็นใยนะเออนอกจากจะหึงจะหวงแล้วแต่เรารู้สึกว่าลึกๆแล้วเขาออกแนวความเป็นห่วงเป็นใยเรามากกว่านะคะอืม พยายามทำให้ตัวเองเป็นคนที่ดูเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีความสมดุลทางด้านอารมณ์แล้วก็ความคิด <laughs> เออมีการชั่งใจในเรื่องบางเรื่องแล้วก็พยายามปรับเปลี่ยนตัวเองนะอืมออกมาดูดีเชียวมาดูซิว่าเขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับคนกองนี้คะ รักไหมชอบไหมประทับใจหรือเปล่าเออเนี่ยเมื่อมีการมีการหึงอยู่ด้วยมีการเป็นห่วงอยู่ด้วยแต่ออกแนวเป็นห่วงมากกว่า มาดูความรู้สึกเขาดีกว่า คนกองนี้บอกยังไงก็ต้องมีความรู้สึกดีๆยังไงก็ต้องมีความสนอกสนใจตัวฉันอยู่แล้วเออนี่พร้อมลุยแล้วนะเนี่ยบางคนคิดแผนการบางอย่างออกแล้วเนี่ยเพื่อจะทำตามแผนการของตัวเองแล้วด้วยเออสามถ้วยมีความรู้สึกดีๆให้คนกองนี้ค่ะนะเคมีมันเข้ากันเออพูดคุยกันรู้เรื่องสนุกสนานเฮฮาอยู่ อ่าห้าดาบมาทำไมแปดไม้ แปดถ้วยแล้วก็สี่ถ้วยเรารู้สึกว่าออกแนวก้ำกึ่งอยากจะรักแต่ก็เหมือนรักไม่ได้อยากจะไปต่อก็เหมือนจะไปต่อไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย เอออยากจะทำอะไรบางอย่างเหมือนเดินหน้าหนึ่งก้าวถอยหลังสองก้าวอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งอาจจะถอยถอยไปถึงสามก้าวเลยนะคะ ทั้งที่จริงอยากจะไขว่คว้าเธอก็เหมือนจะ ทำไม่ได้อะเออไม่รู้ว่าอยู่ในสถานะไหนถ้าอยู่ในสถานะเราสองสามคนก็ อาจจะต้องใช้ตัวช่วยนิดนึงนะคะคนกองนี้เรารู้สึกเหมือนอยากจะเข้าหาอยากจะไปต่ออยากจะมีความรู้สึกดีๆแต่ก็เหมือนหักห้ามใจตัวเองอะ ว่าอย่าทำเลยอย่าไปต่อเลยทั้งที่จริงบางครั้งอ่ะอยากจะคว้าเราไว้ในอ้อมกอดด้วยซ้ำแต่ก็เหมือนจะหักห้ามใจตัวเองว่าทำไม่ได้ เออ อ่ะมาดูแนวโน้มความสัมพันธ์แล้วกันในสามเดือนนี้จะเป็นยังไงเป็นดวงโดยรวมนะคะอาจจะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้ นะจ๊ะ คนกองนี้รู้สึกว่าแนวโน้มต้องออกมาดีขึ้น Two of Cups ฉันรู้สึกยังไงกับเขาเขาก็ต้องรู้สึกอย่างนั้นกับฉันมีการให้มีการรับในเรื่องของความรักที่อยู่ในสมดุลที่ค่อนข้างที่จะดีเออ อ่ะควีนถ้วยเออเจ็ดเหรียญก็ดูเหมือนจะเป็นไปในแบบที่เราอยากให้เป็นอยู่นะ เออสบายสบายช่วยเหลือซึ่งกันและกันแล้วเรารู้สึกว่าความรักครั้งนี้ถ้าอยากให้มันเดินหน้าอยากให้มันมีการพัฒนา ตัวเราก็อาจจะต้องเป็นหัวหลักหัวตอไม่ใช่หัวเรี่ยวหัวแรงเออเป็นคนที่ต้องลุกเป็นคนที่ต้องเข้าหานะคะเออเป็นคนที่ต้องชัดเจนก่อนนะคะแล้วความสัมพันธ์เนี้ยมันถึงจะเป็นไปในแบบที่เราอยากให้เป็นนะในสามเดือนนี้นะถามว่ามันโอเคไหมเรารู้สึกว่ามันก็โอเคในระดับหนึ่งนะคะอาจจะยังไม่ได้คอมมิตเมนต์อะไรกันชัดเจนแต่ก็บรรยากาศสบายๆเป็น ความเข้าใจของกันและกันพึ่งพาอาศัยกันเออน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าอารมณ์ประมาณนี้ได้นะคะแต่ว่าโดยรวมแล้วมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราเป็นฝ่ายที่ต้องทำอะไรบางอย่างมากกว่าอีกฝ่ายหนึ่งนะยังไงก็ขอให้ความรักสุขสมหวังแล้วกันไหนขอเปิดไพ่แถมให้แล้วกันเฉพาะกองที่หนึ่งดีหรือเปล่าเนี่ย ดูซิว่าไพ่อันนี้จะบอกอะไรเกี่ยวกับความรักคุณในช่วงนี้อาจจะเป็นสิ่งที่เตือนสิ่งที่อยากจะบอกนะคะ เออเธอเห็นข้อความนี้แล้วเธอจะแปลยังไงก็ได้เธอคือเธอคืออะไร เลือกได้ไหมอืมเหมือนเขาอยากจะเลือกเราหรือเปล่าแล้วเหมือนเราเนี่ยอาจจะคือคนพิเศษบางอย่างแต่ก็เหมือนยังพูดได้ไม่เต็มปากหรือเปล่า อืมช่างโชคดีเหลือเกินอืม เรารู้สึกว่าอย่างน้อยช่วงนี้ความรักอ่ะมันเหมือนอยากจะเลือกบางอย่างที่มันจะดีอ่ะแล้วเรารู้สึกว่าเธออาจจะเป็นคำตอบที่เขาตามหาอยู่ก็ได้นะไพ่ค่อนข้างที่จะอวยเลยนะสำหรับนี้จริงๆไม่ค่อยอวยใครนะฉันบอกเลยนะค่อนข้างที่จะ ปากจัดนิดนึงนะจ๊ะยังไงก็ขอให้ทุกคนสมหวังสมปรารถนากันเร็ววันนะคะวันนี้มาดามไปก่อนนะจ๊ะรักทุกคนนะคะเช้า ถึงกองที่สองใครที่เลือกกองนี้มั้งคะตั้งสมาธิถึงเขาเลยนะคะช่วงนี้ให้ระวังอารมณ์หน่อยนะตรรกะความคิดอาจจะมีการขัดแย้งกันบางอย่างเกิดขึ้น เขาหึงหวงคนกองนี้หรือเปล่าไม่รู้แต่คนกองนี้ฉันรู้สึกว่าเธอต้องมีการหึงหวงเขาอยู่แล้ว <laughs> และให้ระวังอารมณ์ตัวเองนะบางทีเราอาจจะไม่ได้อยู่ในสถานะที่สามารถแสดงออกในเรื่องของการหึงหวงได้นะเธอเออให้ระวังตรงจุดนี้ไว้หน่อยสำหรับคนกองที่สองนะคะ เอามาดูซิว่าความคิดของเธอคิดว่าเขามีการหึงมีการห่วงหรือว่าเป็นห่วงเธอบ้างไหมเออ อันนี้เป็นความคิดของฝ่ายเธอนะ เรารู้สึกว่าคนกองนี้ค่อนข้างที่จะชัดเจนกับความรู้สึกของตัวเองนะคะอ่ารักก็รักชอบก็ชอบแต่ว่านิสัยเสียอย่างหนึ่งคือชอบควบคุมอ่ะ เอาละค่ะมาต่อเมื่อกี้ใส่เข้านะจ๊ะอืม อ่ะ บอกข้อเสียไปเมื่อกี้นะว่าเราติดนิสัยนิดนึงคือบางทีชอบควบคุมควบคุมในที่นี้คืออยากให้อะไรอะไรเป็นไปดั่งใจเราให้ให้ระวังความใจร้อนนิดนึงนะคะคันเป็นนางพญานิดนึงนะจ๊ะถ้าถามว่าเธอรู้สึกว่าเขามีการหึงหวงเธอไหมเธอรู้สึกว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเออเขาก็ต้องมีการหึงหวงแล้วก็ ออกแนวเป็นห่วงเป็นใยเธอแล้วก็เธอรู้สึกว่าอะไรที่ไม่ดีอะไรที่ไม่โอเคเกี่ยวกับความรักเนี้ยมันกำลังจะผ่านพ้นไปมันกำลังจะจบไปแล้วเธอก็จะตัดจบบางสิ่งบางอย่างถ้าเกิดมันเป็นเรื่องไม่ดีนะอ่าเกี่ยวกับความรักเกี่ยวกับความสัมพันธ์นะคะแต่เธอรู้สึกว่ามันต้องมีอยู่แล้วแหละเพราะว่าสิ่งที่เขาแสดงออกสิ่งที่เขานึกถึงฉันไม่ได้คิดไปเองหรอกอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะมีความมั่นใจอยู่นะจ๊ะ เอามาดูซิ ว่า จริงๆแล้วเขามีความหึงมีความหวงหรือออกแนวเป็นห่วงเป็นใยคนกองนี้มากกว่ากันเขาคนนั้นที่คนกองที่สองนึกถึงนะคะ ขอห้าใบ เอาละค่ะได้สิบไม้ทำไมเริ่มเครียดหรอเริ่มไม่มีความมั่นใจหรอเริ่มแบบว่ามีสภาวะกดดันบางอย่างกลัวหรือไม่ก็บางทีก็อาจจะกลัวผลไพ่ออกมาไม่ดีเนาะแล้วเราจะเก็บเอาไปคิดไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเป็นดวงโดยรวมไม่ต้องไปซีเรียสค่ะ อาจจะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะคะเก้าไม้ แปดไม้ เด็กไม้ Judgment แล้วก็สี่ไม้ถามว่ามันมีไหมมันมีนะไม่ใช่ว่าไม่มีนะแต่อาจจะไม่ได้แสดงออกอะไรมากแล้วเรารู้สึกว่าเขาพยายามที่จะออกแนว friendly และพยายามที่รู้สึกว่า ใช้ความเข้าใจเรามากกว่าไม่ได้ออกแนวหึงหวงแบบไม่มีสาระไม่มีเหตุผลนะนึกออกปะเขาพยายามที่จะมีเหตุผลและพยายามที่จะวางตัวให้ดีและพยายามที่จะมองแต่เรื่องราวดีๆในเรื่องของความรักนะถ้าเกิดมองนะเรารู้สึกว่ามีความเป็นห่วงซะมากกว่านะเออถามว่ามันมีบ้างไหมหึงหวงเรามองว่าก็มีบ้างแต่อาจจะไม่ได้แสดงออกอะไรมากมายนะคะแล้วก็ในที่นี้เราไม่รู้ว่าคุณสองคนอยู่ในสถานะไหนแต่เขาพยายามพยายามที่จะคีปสถานะนั้นอยู่ไม่ให้เกินเลยไปมากกว่านี้ไม่ให้น้อยไปกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยอืม พยายามที่จะเป็นกำลังใจดีๆให้กันและกันนะคะแต่ก็จะมีต้องมีบ้างแหละเอออาจจะไม่ได้เยอะแต่ก็มีบ้างอืม เอามาดูซิเขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับคนกองนี้คะรักไหมชอบไหมประทับใจหรือเปล่า หรือไม่ได้รู้สึกในแนวเชิงชู้สาว คนกองนี้มีความมั่นใจว่ายังไงเขาก็ต้องเต็มที่กับฉันเออก็ต้องมีความรู้สึกดีๆให้ฉันอยู่แล้วเพราะฉันก็ค่อนข้างที่จะมีความรู้สึกดีๆให้เขานะคะอ่า สี่ไม้พอเป็นเรื่องของหัวใจแล้วเหมือนเหนื่อย อยากจะพักยังไม่อยากจะตัดสินใจว่าจะไปไหนเพราะว่าเรารู้สึกว่าเขามีภาระเยอะมีเรื่องให้เครียดเยอะมีเรื่องให้คิดเยอะถามว่าเรื่องของความรักเขาอยากสบายสบายนะไม่อยากไปซีเรียสไม่อยากไปเครียดไม่อยากตัดสินใจอะไรอยากไปเรื่อยๆ จริงๆแล้วมันเหมือนมันเหมือนว่าก็ถูกใจแล้วนะก็รู้สึกชอบแล้วนะแต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่ตอนนี้เขายังไม่อยากที่จะตัดสินว่าจะเป็นไปแนวแนวไหนไปด้านบวกหรือด้านลบแล้วก็อยากจะเก็บไว้อยู่ เก็บไว้เป็นความลับบางทีอาจจะลับถึงขนาดเราไม่รู้ด้วยซ้ำนะคะว่าใจเขาคิดยังไงนะอ่ามีความลับบางอย่างปิดบังซ่อนเร้นอยากจะไม่เปิดเผยความรู้สึกจริงๆให้เราได้รู้ก็ได้แต่เรารู้สึกว่ามันเหมือนตอนนี้ยังไม่อยากตัดสินใจที่จะทำอะไรหรอกเพราะว่าเรื่องหรือชีวิตตอนนี้มันดูเหมือนสำหรับเขานะมันเหมือนยังมีอุปสรรคยังทางยังไม่เคลียร์ยังเจอปัญหานู่นปัญหานี้เขาก็เลยรู้สึกว่าเรื่องของความรักอยากจะพักเบรกไว้ก่อนไม่อยากตัดสินใจแต่ถามว่ามีความรู้สึกดีๆไหมมันก็มีอยู่ไม่ใช่ว่าไม่มีเออเอามาดูแนวโน้มในสามเดือนนี้ความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไง ความรู้สึกดีๆนี้เนื่องจากขึ้นสองถ้วยแล้วบางทีมันไม่ใช่รักแบบชู้สาวอย่างเดียวมันอาจจะเป็นความหวังดีซึ่งกันและกันได้ด้วยนะคะ อยากออกก็ออก แนวโน้มความสัมพันธ์ในสามเดือนนี้ หนึ่งไม้กับเด็กเหรียญไพ่บอกว่าคุณคิดอยากจะทำอะไรในเรื่องของความรัก ให้ลงมือลงแรงทำได้เลยนะจ๊ะ The World เรารู้สึกว่าคุณก็พอใจในผลคำทำนายอยู่พอสมควรนะ แล้วก็ในที่นี้รู้สึกว่าชีวิตเราควบคุมได้ ความสัมพันธ์นี้เราดูเหมือนยังอยู่ในกำมือเรายังควบคุมได้ในทิศทางของมันนะคะ Hermit ไพ่พระ อ่าสองดาบแล้วก็ควีนไม้ เรารู้สึกว่าความรักมันอาจจะไม่ได้พัฒนาถ้าเกิดตัวเราไม่ได้เป็นคนเปิดทาง ไม่ได้เป็นคนเข้าหา ไม่ได้เป็นคนที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรใช้มารยาในการเข้าหาก่อนน่ะ มันอาจจะดูนิ่ง อาจจะดูเงียบนะอ่าฉะนั้นตัวเราอาจจะต้องเป็นคนที่ตัดสินใจ ที่จะทำอะไรในเรื่องของความรักให้มันชัดเจนมากขึ้นกว่านี้ก็ได้เช่นกันนะคะอ่าหยิบไพ่มาเกินด้วยซ้ำนะจ๊ะ เรารู้สึกว่าชีวิตถ้าถามว่ามันดีไหมมันก็ไม่ได้แย่นะ แต่ว่ามันอยู่ที่เราเลือกอยู่ที่เรากระทำอยู่ที่เส้นทางที่เราเลือกอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ เรามองว่ามันก็มีโมเมนต์ดีๆ มีการเริ่มต้นบางอย่างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์อาจจะได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น ได้พูดคุยกันมากขึ้น ได้เปิดใจกันมากขึ้นก็ได้เช่นกันนะ อืม เอามาดูซิไพ่นี้อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับความรักในช่วงนี้ อาจจะเป็นคำเตือน อาจจะเป็นการบอกเล่าหรือการให้กำลังใจได้ทั้งนั้นนะคะ บางทีเห็นข้อความแล้วแปลไม่เหมือนมาดามได้ไหมได้เช่นกัน เป็นข้อความที่ส่งถึงคุณนะ ขอสามใบแล้วกัน เลือกได้ไหม อืม แล้วก็เพื่อนรักรักเพื่อน เอ๊ะแอบรักเพื่อนกันหรือเปล่า มันเลยดูความสัมพันธ์ที่แบบว่า ไปต่อก็ไม่กล้าไป จะถอยหลังก็ไม่กล้าถอย เออ ก็ยังมีความรู้สึกดีๆ แล้วก็เธอคือ ได้คล้ายๆกองที่หนึ่งเลยอ่ะ ขออีกใบหนึ่งแล้วกันแถมให้ ได้พบเธอพรหมลิขิต ฉะนั้นการที่เราได้พบกัน ได้มีความรู้สึกดีๆต่อกัน ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ ฉันบอกเลยนะคะ แล้วก็บางคนที่มาดูคลิปนี้ก็อาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญด้วยเช่นกัน การที่คุณและก็มาดามได้มาเจอกัน มันอาจจะเป็นพรหมลิขิตเหมือนกันนะจ๊ะ เออ ยังไงก็ขอให้ความรักสุขสมหวังสดใสแฮปปี้นะ วันนี้มาดามไปก่อนนะจ๊ะ รักทุกคนนะคะเช้านะคะ มาถึงกองที่สามนะจ๊ะ เออ ตั้งสมาธินึกถึงเป้าหมายของเราไว้ คนกองที่สาม โอ้ยขึ้นมาสิบดาบเลย บางคนดูเหนื่อยนะ ในเรื่องของความรัก หรือไม่ก็เจอมรสุมชีวิตเยอะช่วงนี้ก็เลยรู้สึกว่าอยากได้การเยียวยาหรือเปล่า แม้ว่าจะเหนื่อย แม้ว่าจะดูผิดหวัง แม้ว่าจะดูเสียใจดูเจ็บปวดกับชีวิตนะ แต่ก็ยังมีความหวังในการใช้ชีวิตอยู่ ก็ยังจะสู้ไปนะคะ อืม แล้วก็ เหมือนถ้าเกิดคำทำนายไม่ดี คนกองนี้ก็จะไม่เชื่อ <laughs> มีการปกป้องแล้วก็โปรเทคตัวเองอยู่พอสมควรนะคะ เอามาดูความคิดของคนกองที่หนึ่งเป็นโดยรวมนะ อาจจะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะคะ มาดูว่าคุณคิดว่าเขาคนนั้นมีการหึงหวงหรือว่าเป็นห่วงคุณไหม นี่เป็นความคิดของคุณนะ เออ เขาคนนั้นที่เป้าหมายที่คุณนึกถึงนะคะ คนกองนี้ก็ขึ้นมาเก้าไม้เหมือนเดิมนะคะ ก็คือไม่ค่อยแน่ใจ เออ อยากจะออกตัวแรงว่าเขามีการหึงหวงฉันก็ ก็กลัวว่าจะจะเจ็บตัวฟรีอะไรอย่างเงี้ยจะเสียหน้า ก็แต่ถามว่ามีกำลังใจลึกๆ คุณรู้สึกว่ามันก็ต้องมีบ้างแหละ แต่อาจจะไม่ได้เยอะอะไรอย่างเงี้ย เออเหมือนออกแนวถ่อมตนนิดนึง สามเหรียญ The Fool สี่ไม้ เด็กไม้ แล้วก็ไฮพีทคุณรู้สึกว่ามันก็มีอะไรที่ดูพิเศษ กว่าเพื่อนเพื่อนหรือคนรู้จักทั่วไปอยู่เหมือนกัน แต่บางครั้งก็รู้สึกเหมือนกับว่า เอ๊ะหรือจะแค่เป็นคน friendly คนสบายๆ คนชิลๆหรือว่าเป็นนิสัยของเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมแต่ก็ยังมีส่วนหนึ่งคุณรู้สึกว่ามันก็ต้องมีบ้างแหละเออมันก็ต้องมีบ้างที่เขามีการหึงมีการหวง หรือว่าเป็นห่วงเรา เออ ออกแนวค่าเฉลี่ยที่อยู่ในระดับเท่าๆกันนะในความคิดของคุณนะ มันก็ต้องมีบ้าง เออ มันก็มีบางอย่างที่ฉันเอ๊ะว่ามันดูแบบแปลกกว่าคนอื่นนิดนึง มีดูมีความพิเศษอะไรบางอย่างอยู่ แล้วก็คุณรู้สึกว่าเซนส์ของคุณก็ไม่น่าจะผิดนะในเรื่องของความรักอะ่ะ อืม เอามาดูซิแล้วเขาคนนั้นที่คนกองนี้นึกถึงคิดถึงเป็นเป้าหมายอยู่เนี่ย มีการหึง มีการหวง มีการเป็นห่วงคนกองนี้ไหมคะ ขอห้าใบ อืมขึ้น Two of Cups ในที่นี้คืออยากจะฟังแต่คำทำนายดีๆ อยากให้คำทำนายดีๆออกมาเป็นคำทำนายที่จะลงใจ เป็นคำทำนายที่ อยากได้ตรงกับใจที่อยากได้ยินน่ะ อืมอ่ะมาดูซิ มีไหม ในถ้วย อืมก็มีออกแนว friendly นะ ออกแนวเป็นห่วงเป็นใยนะ ออกแนวความหวังดีนะ มีการคิดเยอะคิดข้างนะ เออ The Death Wheel of Fortune แล้วก็เด็กถ้วย ฉันบอกเลยว่ามีการหึงหวง บางทีออกแนวแบบอารมณ์แบบเด็กๆอ่ะ เออ นิดๆหน่อยๆก็มี ถามว่ามีไหมมี ออกแนวคิดเยอะคิดมากด้วย แล้วก็ออกแนวเป็นห่วงอ่ะ มีไหมก็มีเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าไม่มีนะคะ ด้วยความที่มันเป็นเด็กถ้วยอ่ะ ฉะนั้นคาดเดาอารมณ์เขายากบางทีอ่ะ เออ มันเหมือนเด็กได้ของเล่นอ่ะ บางทีก็หวงของเล่นบ้าง บางทีก็ไม่ได้หวงอะไรมากมาย แล้วก็อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงได้ แต่ถามว่ามันมีอารมณ์พวกนั้นอยู่ไหมหึงหวงเป็นห่วงเนี่ย เรามองว่ามีนะ แล้วก็อีก กรณีหนึ่งก็คืออาจจะเป็นคนที่ฝ่ายเป็นแหย่ให้เราเป็นคนเป็นเป็นฝ่ายหึงหวงแทนด้วยซ้ำก็ได้เช่นกันนะ เออเหมือนชอบเล่นกับความรู้สึกของเราได้เช่นกันนะ ให้ระวังไว้ด้วยนะ อืม อ่ะ มาดูซิว่าเขาคนนั้นรู้สึกยังไงคนกองนี้รักไหมชอบไหมประทับใจหรือเปล่าหรือไม่ได้คิดอะไรเลย ขอห้าใบ คนกองนี้ก็แบบว่า อ่านไวๆสิคะอะไรอย่างเงี้ย เหมือนกำลังจะเอามาเอาผลไพ่มาพิจารณานะ เอาประมวลผลกับสิ่งที่เป็นอยู่นะจ๊ะ ได้หนึ่งดาบ อื ได้ Hermit ได้ Empress ได้หก ถ้วยแล้วก็ได้สามดาบ บางคนถามถึงคนเก่าๆหรือเปล่าเพื่อนเก่าคนรักเก่ากิ๊กเก่าคนคุยเก่าหรือเปล่า เรารู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ย ถ้าถามว่ามีความรู้สึกยังไง มันมีความรู้สึกว่าคุณเป็นผู้หญิงที่ดีนะคะ เป็นผู้หญิงที่มีความอบอุ่น เป็นผู้หญิงที่น่ารัก เออ เป็นผู้หญิงที่เขารู้สึกว่าก็เป็นคนที่ อ่าดีคนหนึ่ง แล้วก็มีความรู้สึกผูกพันกับคุณอยู่ในระดับหนึ่งนะ มีความเป็นห่วงเป็นใยเหมือนพี่เหมือนน้องอะไรอย่างเงี้ย มีความผูกพันอยู่ แต่ก็มีความรู้สึกเจ็บ ถ้าถามว่าออกแนวรักไหม เรารู้สึกว่าบางทีมันอาจจะเจอเรื่องราวบางอย่างเนาะทำให้มันกลายเป็นแบบไม่ได้รักในเชิงนั้นแล้ว แต่ก็ยังมีความเป็นห่วงเป็นใย ดูเหมือนยังมีความสำคัญกับความกับความรู้สึกเขาอยู่นะ แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะดูเจ็บปวดในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ ใจนึงก็เหมือนอยากจะเริ่ม แต่อีกใจนึงก็รู้สึกว่าไม่ควรเริ่มอะไรอย่างเงี้ย ออกแนวประมาณนี้นะ เหมือนรักไปช้ำไป อืม ไม่แปลกใจที่ออกมาเป็นสิบดาบตั้งแต่แรกนะคะ คุณกองนี้ อ่ะ มาดูว่าดวงความแนวโน้มความสัมพันธ์ในสามเดือนนี้แล้วกัน ว่าจะเป็นยังไงสำหรับคนกองที่สามเป็นดวงโดยรวมไม่ต้องไปซีเรียส ขอห้าใบค่ะ คิงไม้ จริงๆไม่ใช่ว่าเขาเจ็บอย่างเดียวหรือคุณเจ็บอย่างเดียวรู้สึกว่ามันมีความเจ็บทั้งสองฝ่าย แต่อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ได้แสดงออกอะไรเยอะแยะ กล้ำกลืนฝืนทน เออ แล้วก็คุณอยากให้คำทำนายนี้ บางคนอาจจะรู้สึกว่าคำทำนายมันตรงมากอะไรอย่างเงี้ย ตรงกับใจหรือตรงกับสิ่งที่คิดนะ แล้วก็อยากให้คำทำนายนี้ถ้าเกิดเป็นด้านดีก็อยากให้มันออกมาในเชิงดีเป็นจริงอะไรอย่างเงี้ยได้เช่นกันนะคะ มาดูแนวโน้มนะควีนถ้วยห้าดาบสิบดาบตามมาอีกแล้วเก้าเหรียญแล้วก็เจ็ดถ้วย เรารู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยบางทีอยู่กับความคิดมากเกินไป อยู่กับจินตนาการมากเกินไป แล้วเป็นจินตนาการด้านไหน เหมือนจะด้านบวกนะ แต่ไม่ใช่นะ เรารู้สึกว่าค่อนข้างที่จะคิดด้านลบเยอะ เออ มีความรู้สึก บางครั้งเราก็รู้สึกกระชากตัวเองนะ ไม่อยากให้คิดด้านลบ พยายามที่จะให้มันเป็นคิดด้านบวก พยายามที่รู้สึกว่าตัวเองก็มีดี ตัวเองก็โอเคนึกออกไหมในความรักในความรู้สึกมันควรที่จะพัฒนา แต่เรารู้สึกว่า เนี่ยความคิดน้อยเนื้อต่ำใจ การคิดเล็กคิดน้อย คิดแบบว่าด้านลบอะค่อนข้างเยอะเกี่ยวกับความรัก ฉะนั้นต้องปรับ ปรับผู้ผิด ปรับ mindset ตัวเองในเรื่องของความรักให้คิดด้านบวกมากขึ้นนะคะ ตัวคุณเป็นคนที่มีดีนะ อ่า มั่นใจในตัวเองนะคะ ในความสวย ในความดูดีของเรารักตัวเองให้มาก แล้วความสัมพันธ์ก็อาจจะมีแนวโน้มไปในเชิงที่เป็นไปได้มากกว่านี้นะ เรารู้สึกว่าในสามเดือนนี้ความแนวโน้มความสัมพันธ์ก็อาจจะไม่ได้คืบหน้านะคะ แล้วก็อาจจะทำให้เรามีเรื่องให้คิดเยอะ มีเรื่องให้คิดมาก แล้วก็ไพ่บอกว่าด้วยความที่มันจบเจ็ดถ้วยอ่ะ บางคนช่างจินตนาการไปเอง ชอบคิดไปเองด้านลบอ่ะ มันอาจจะทำให้เราไม่ค่อยมีความสุขกับความสัมพันธ์ บางทีชอบเสพอารมณ์ความเจ็บปวดอ่ะ ชอบฟังเพลงอกหักอะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นเลิกฟังเพลงอกหักนะคะ ให้ฟังเพลงสมหวังและนึกว่าเรากับเขาได้รักกันแล้วนะจ๊ะ เพื่อเป็นการดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในเรื่องของความรักนะ อืม เอามา ดูว่าไพ่อยากจะบอกอะไร อยากจะเตือนอะไร หรืออยากจะว่าอะไรในเรื่องของความรักในช่วงนี้ อ่าเป็นสิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อสารกับคุณนะคะ แปลไม่เหมือนมาดามก็ไม่ผิดนะจ๊ะ เขาสามใบ ใบแรก เหตุเกิดจากความเหงา เราหรือเขานะที่เหงาหรือเหงากันทั้งคู่ เลยรู้สึกอ่อนไหวหวั่นไหวหรือเปล่า หรือช่วงนี้เขางานยุ่งเลยทำให้เราคิดเยอะคิดมากหวั่นไหวไปเอง คิดลบไปเองหรือเปล่า เกินกว่าเพื่อน เราหรือเขานะเกินกว่าเพื่อนเนี่ย ไปต่อไม่รอแล้วนะ เออ บางทีคิดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย ไปต่อไม่รอแล้วเนี่ยนี่หมายถึง move on ก็ได้นะ หรือจะไปแบบอยากพัฒนาความสัมพันธ์ก็ได้เช่นกันนะ เปิดไพ่พิเศษอีกหนึ่งใบแล้วกัน อย่าไปบอกกองที่หนึ่งล่ะ กอดกัน เหมือนไพ่อยากให้กำลังใจเธอนะ อันนี้ข้อความนี้อาจจะไม่ได้มาจากเขานะคะ หรืออาจจะไม่ได้มาจากอะไร อยากจะให้กำลังใจนะจ๊ะ เออ ฉะนั้นเรารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ให้ระวังเรื่องของความหวั่นไหวอ่อนไหวเกินไป ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ ให้อยู่กับความเป็นจริง ให้รู้ว่ารักก็คือรักชอบก็คือชอบไปได้ต่อก็คือไปได้ต่อ ถ้าไปไม่ได้ก็ move on นะจ๊ะ อืม ยังไงก็ขอให้คนสมหวังนะคะ ถ้าเกิดเขาดีพอสำหรับเรานะ ยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะจ๊ะ รักทุกคนนะคะ เจ้า